เอาละครับและทีมขับซ่าในวันนี้นะครับเรามาทดสอบกันกับเจ้า Toyota GR Supra ครับถือเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่เป็นไอคอนของยุค 90 แล้วก็เราได้เห็นว่า Toyota Supra นั้นเนี่ยมีพัฒนาการมาอย่างยาวนาน โดยรุ่นที่ถือว่าทำให้ Toyota Supra นั้นประสบความสำเร็จอย่างสูงเลย นั่นก็คือในโฉมที่เป็น Generation ที่ 4 หรือว่า Toyota Supra ในยุค 90 อย่างที่เราคุ้นเคยกันนั่นเอง เครื่องยนต์วางด้านหน้า 6 สูบแถวเรียง twin turbo พร้อมชุดเกียร์ที่เริ่มต้นตั้งแต่ในโฉมแรกเนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีด จนอัตโนมัติ 5 สปีด แล้วมา peak สุดๆ ในเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีด เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับว่าประวัติความเป็นมาของเจ้า Toyota Supra นั้นเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ในรหัสบอดี้ A40 ที่เคยเป็น Toyota Celica Supra จนมาถึงปัจจุบันใน Toyota GR Supra มีพัฒนาการเป็นมาเป็นยังไงบ้างครับ จากปี 1978 ถึงปี 1981 A40 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 2,800 ซีซี ในบล็อก 5ME มีกำลัง 116 แรงม้า กับอัตราเร่ง 0 ถึง 100 ในเวลา 10.2 วินาที ต่อเนื่องมาที่ปี 1981 ถึงปี 1986 ในรหัสบอดี้ A60 โฉมไฟหน้าเป็นรูปทรงแบบ pop-up นับเป็น Supra Generation ที่ 2 ซึ่งเริ่มนำไฟหน้าแบบ pop-up มาใช้ยังคงใช้เครื่องยนต์บล็อก 5ME แต่แรงม้าขยับขึ้นจาก 116 แรงม้าเป็น 161 แรงม้า และทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 ขยับขึ้นมาเป็น 8.4 วินาที ต่อมาจนถึง Generation ที่ 3 ในช่วงปี 1986 Toyota Supra จึงเริ่มแยกตัวออกจาก Celica อย่างชัดเจน โดยยังคงมีรูปโฉมสไตล์เหลี่ยมและไฟหน้า pop-up แต่ปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์มาเป็นขนาด 3,000 ซีซีโดยรหัส 7M GTE โดยเจ้า Supra A70 คันนี้มีแรงม้าขยับขึ้นเป็น 232 แรงม้า กับอัตราเร่ง 0 ถึง 100 ที่ 6.4 วินาที จนมาถึง Toyota Supra ในยุค 90 ด้วยรหัสบอดี้ A80 ที่เริ่มต้นจากปี 93 ถึงปี 2002 ถือเป็นเจเนอเรชันที่ 4 ที่มีการปรับโฉมให้ล้ำสมัยและดูโดดเด่นมากในยุคนั้น มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยเมื่อเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน ด้วยเครื่องยนต์ 2JZ GTE ขนาด 3,000 ซีซี มีแรงม้าสูงสุดถึง 320 แรงม้า กับ 427 นิวตันเมตร มาพร้อมอัตราเร่ง 0 ถึง 100 ที่ใช้เวลาเพียง 4.6 วินาที ก็จะเห็นนะครับว่าในรายละเอียดของตัวรถนั้นเนี่ยถ้าเกิดดูเปรียบเทียบกับเจ้า JZA 80 นะครับหรือว่าใน Generation ที่ 4 เนี่ยมีหลาย ๆ จุดที่คนพยายามมองแล้วก็บอกว่าเอ๊ะมันจะไปเชื่อมดีไซน์กันได้หรือเปล่า มีจุดที่เป็นเอกลักษณ์โยงถึงกันไหมสำหรับคนที่เห็นความเป็นมาสำหรับการพัฒนาเจ้า J29 แล้วก็บอกว่า มันดูใกล้เคียง G29 เกินไปหน่อยสำหรับตัวแฝดพี่แฝดน้องหรือว่าการร่วมมือพัฒนากับ BMW ในตัว Z4 นั่นเองนะครับ แต่ว่าการออกแบบในแต่ละส่วนของตัวรถนั้นเนี่ยต้องบอกว่าแยกกันโดยสิ้นเชิงครับ เพราะในระหว่างการพัฒนานั้นเนี่ยจะเห็นว่า Toyota เองเคยประสบปัญหาที่เหล่าแฟนๆ วิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างเยอะในโปรเจกต์ของ Toyota 86 ที่มีการร่วมมือกับทาง Subaru แล้วเหมือนกับหลายๆส่วนมีการใช้งานร่วมกันเยอะมากเกินไป แทบจะเปลี่ยนเพียงแค่โลโก้ แต่ในครั้งนี้สำหรับโปรเจกต์เจ้า GR Supra มีการดีไซน์และก็ออกแบบดึงเอาเอกลักษณ์ของความเป็น Supra มาใส่ค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ จะเห็นว่ามันถูกดึงเอาดีไซน์และก็รูปลักษณ์จากเจ้า concept car FT1 เนี่ยมาใช้ในหลาย ๆ จุดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทรงของจมูกหน้าที่ได้แรงบันดาลใจมาจากตัวรถ Formula 1 ชุดไฟหน้าเอง รูปทรงจาก JZA 80 ถูกดึงมาใช้ มีแนวแล้วก็ระยะในการวางตำแหน่งเนี่ยล่นเข้ามาในตำแหน่งกึ่งกลางเพิ่มมากขึ้น ส่วนหนึ่งก็เพื่อที่จะเปิดพื้นที่ให้แนวของส่วนแก้มที่ยกสันขึ้นมาถึงชิ้นฝากระโปรง แล้วก็แนวโป่งที่แยกชิ้นจากกันชนหน้ารวมถึงชุดกาบทางด้านข้าง รับให้เนื้อที่ของฝากระโปรงหน้านั้นเนี่ยกลายเป็นส่วนที่เป็นซุ้มล้อนะครับ ซึ่งทำให้รถคันนี้สามารถที่จะใส่ตัวล้ออย่างทางด้านหน้าเนี่ยขนาด 255 35 ขอบ 19 ได้แบบ ยังดูเหมือนแบบว่าไม่ได้คับแน่นจนเกินไป ส่วนทางด้านหลังนี่ให้ขนาดมาเต็มมาก 275 35 ขอบ 19 เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวรถก็จะรับกับรูปทรงขนาด body ที่ได้อารมณ์แบบ wide body นะครับ แนวของเสา A-pillar ถ้ามองเปรียบเทียบกับในรหัส body G29 ก็จะรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างอย่างชัดเจน นั่นก็เพราะว่าใน G29 นั้นเนี่ยเป็นตัวรถที่เป็นรูปแบบของหลังคาเปิดประทุนแบบ soft top แต่ว่าในคันนี้ GR Supra เนี่ยตั้งใจที่จะออกแบบมาให้ตัวเองนั้นเป็น coupe แบบสปอร์ตที่มีหลังคาเป็นทรงลอนคู่ หรือว่า double bubble ซึ่งเจ้าทรงโค้งแบบนี้ก็จะทำให้โครงสร้างของตัวชุดหลังคาทั้งเซตนี้เนี่ยรวมถึงตัวถังมีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ ทางด้านข้างจะเห็นว่าโป่งความโค้งมนของทางด้านหน้าเนี่ยวางเส้นให้มีขอบเว้าของช่วงเอวกลางตัวรถ โดยดีไซน์ให้เหมือนกับมีช่องที่รับอากาศจากชุดสปอยเลอร์ทางด้านหน้ามาออกทางฝากระโปรงทางด้านบนแล้วรับเข้าทางด้านข้าง ซึ่งทั้งหมดเนี่ยในโฉมที่เป็นรถเวอร์ชันหรือว่ารุ่นที่จำหน่ายปกติเนี่ยอาจจะเหมือนกับเป็นช่องแล้วก็เป็นเส้นนะครับ แต่ว่าถูกปิดเอาไว้ ซึ่งในคันจริงโฉมดีไซน์ aerodynamic แบบนี้เนี่ยถูกใช้ในตัวเวอร์ชันที่เป็น GT เวอร์ชันแล้วก็เลอมังเวอร์ชันเพราะว่าต้องบอกว่า GR Sport คันนี้เนี่ยถูกพัฒนาโดย Gazoo Racing Team ซึ่งตัวรถที่เป็นคอนเซปต์สำหรับการแข่งขันในโฉม body style แบบเลอมังนั้นเนี่ยออกมาก่อนคัน production car อีกนะครับ มาต่อทางด้านท้ายจะเห็นว่าเส้น curve มุมข้างที่ยกสูงขึ้นมา ก็ทำให้ความรู้สึกของโป่งแล้วก็ซุ้มล้อเนี่ยมีขนาดใหญ่มาก ซึ่งทำให้รูปทรงแล้วก็พื้นที่ของ cockpit เนี่ยผสมกับชุด body ที่เป็น aero part ในส่วนต่างๆเนี่ยได้ความรู้สึกแบบเหมือนกับรถ GT ของการแข่งขันเลอมังเลยทีเดียวครับ และเมื่อดูเปรียบเทียบที่ขนาดของตัวรถ ถึงแม้ว่าจะเป็นแฝดพี่แฝดน้องกัน ระหว่าง J29 กับ G29 ถ้าเทียบในกลุ่มของ segment นี้แล้ว ถือว่าเจ้า GR Supra มีความยาวของตัวถังมากที่สุด ส่วนความกว้างเป็นตำแหน่งของเจ้า Z4 M40i ตามมาด้วย Audi TTRS และ SLC 43 AMG และเมื่อเทียบแรงม้าของ segment นี้ GR Supra จะมีแรงม้าที่เท่ากันพอดีกับเจ้า Z4 M40i ส่วนตำแหน่งแรงม้าสูงสุดเป็นของ Audi TTRS และปิดท้ายในกลุ่มนี้ด้วยเจ้า SLC 43 แต่เมื่อเทียบแรงบิดสูงสุด SLC 43 ที่เคยรั้งท้าย กลับขึ้นมาเป็นคันนำ ตามมาด้วย GR Supra ที่เท่ากับ Z4 M40i แต่เมื่อข้ามเรื่องตัวเลขแรงม้าแรงบิดไป เมื่อเปรียบเทียบทั้ง segment นี้โดยสเปคจากโรงงานจะเห็นว่า คันนี้สามารถทำอัตราเร่ง0ถึง100 ได้เร็วที่สุด เป็นของเจ้า TTRS และถึงแม้ Z4 M40i กับ GR Supra RZ จะเป็นพี่น้องร่วมเครื่องยนต์มีสเปคกำลังแรงม้าและแรงบิดเท่ากันทั้งหมด แต่การปรับเซตจูนโปรแกรมและโหมดการขับขี่ที่มีการปรับเซตแยกและแตกต่างกันทำให้ Z4 M40i ทำอัตราเร่งได้ที่ 4.1 วิ ขณะที่ GR Supra RZ ใช้เวลา 4.3 วิ โดยมี SLC 43 ตามปิดท้ายเมื่อเทียบกับคู่แข่งทั้งหมดใน segment นี้ และเมื่อเทียบในเรื่องของระดับราคา คันที่เร็วที่สุดก็มีราคาแรงที่สุดด้วย นั่นก็คือ 5,299,000 สำหรับค่าตัวเจ้า Audi TTRS ตามมาด้วย GR Supra โดยในฝั่งของ Z4 M40i จะต่างจาก SLC 43 อยู่เพียง 9,000 บาทเท่านั้น นั่นคือ 4,999,000 กับเจ้า SLC 43 ที่อยู่ที่ 4,990,000 บาท สำหรับภายในห้องโดยสารเป็นจุดหนึ่งที่จะต่างจากเจ้ารหัสบอดี้ G29 เยอะพอสมควร นั่นก็เพราะว่าในการดีไซน์คราวนี้เนี่ย Toyota ต้องบอกว่าไม่พลาดเหมือนตอนที่ทำ86 แล้วนะครับ เพราะว่าการใช้หลาย ๆ จุดร่วมกันมากเกินไปทำให้อารมณ์หรือว่าความรู้สึกสำหรับผู้ที่จะตัดสินใจเลือกรถนั้นเนี่ยเหมือนกับเลือกแค่ศูนย์บริการหรือว่าตาโลโก้เท่านั้น แต่ว่า GR Supra นั้นเนี่ยถูกออกแบบชุดดีไซน์คอนโซลหน้ารวมถึงพื้นที่โดยรอบ cockpit สำหรับตัวผู้ขับขี่เองเนี่ยแยกกันแบบชัดเจนครับ ในฝั่งของ G29 ของ Z4 จะเห็นว่า รูปทรงแล้วก็การวางตำแหน่งนั้นเนี่ยมีการวางมุมเอนเยื้องเข้าหาผู้ขับขี่ แต่ว่า GR Supra ออกแบบเพื่อให้อารมณ์แล้วก็ความรู้สึกสปอร์ตขณะเดียวกันยังให้พื้นที่โดยรอบของตัวผู้ขับขี่เนี่ยที่กว้างมากกว่าครับ นอกจากนั้นการออกแบบชุดพวงมาลัยหรือว่าตำแหน่งของ control แล้วก็รูปทรงของคอนโซลหน้าก็มีการแยกจากกันอย่างชัดเจน ปุ่มฟังก์ชันภายใน touch screen ขนาด 8.8 นิ้ว โหมดฟังก์ชันในการปรับใช้งาน แอร์แยก Dual Zone ชุดคันเกียร์ แล้วก็การวางตำแหน่งเนี่ยคอนโซลกลางอยู่ในตำแหน่งที่ยกสูงขึ้นมา พร้อมกับตัวควบคุม iDrive นะครับ ซึ่งสามารถที่จะปรับเลือก Infotainment ต่างๆ แล้วก็ฟังก์ชันในการควบคุมโหมดในการขับขี่ ซึ่งเรียกว่าใช้งานได้ง่ายครับ แล้วก็สามารถทำความเข้าใจกับปรับความคุ้นเคยได้เรียกว่าแทบจะทันทีครับ เวลาที่เราปรับสัมผัสสามารถที่จะเลื่อนเอาตัวฟังก์ชัน หรือว่าโหมดที่เราชอบใช้บ่อยๆเนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งที่เราถนัดมือได้ โดยส่วนของเรือนไมล์ก็เป็นแบบดิจิตอล TFT ขนาด 8.8 นิ้วเหมือนกันนะครับ อาจจะคุ้นเคยกับฝั่งของค่ายยุโรปที่ขยับขึ้นไปเป็น 13.3 นิ้วแล้ว แต่คันนี้เนี่ยเป็น 8.8 นิ้วที่มีการผสมผสานด้วยรูปทรงดีไซน์ เหมือนกับอนาล็อกผสมดิจิตอลซึ่งก็ได้อารมณ์ดีครับ ส่วนของเข็มวัดรอบเนี่ยมีแสงไฟแล้วก็ขอบแถบเหมือนอนาล็อก แต่ความจริงแล้วเป็นพื้นดิจิตอลที่สามารถปรับเปลี่ยนและก็การแสดงผลไปตามโหมดที่เราเลือกขับขี่ ตำแหน่งของชุดเบาะและก็การออกแบบนั้นเนี่ยแยกกันดีไซน์อีกเช่นกันครับ จะเห็นว่าผิววัสดุการวางตำแหน่งของรูปทรงท่านั่งนั้นเนี่ยถือว่าออกแบบมาได้ดีมากนะครับ เพราะว่าชุดเบาะฝั่งของผู้ขับขี่นอกจากจะปรับรวมแล้ว 8 ทิศทาง ยังมีแยกเรื่องของระยะในการดันหลัง แล้วก็การปรับปีกข้างที่กระชับลำตัวโอบเข้ามา ได้อารมณ์ความรู้สึกแบบเบาะนั่งธรรมดาสบายๆก็ได้ หรือว่าจะ ปรับบีบให้กระชับเข้ามา แล้วก็ดันช่วงหลัง มันก็จะได้ความกระชับแบบอารมณ์ที่สามารถพร้อมลงไปใน track day ด้วยเบาะชุดเดียวกันครับ ส่วนของคอนโซลหน้าที่ มีตำแหน่งยกค่อนข้างสูง และเสา A-pillar ที่ดูเป็นช่องแคบสั้นนั้นเนี่ยทำให้ความรู้สึกว่ามุมมองของรถเนี่ยถูกบีบให้พุ่งไปทางด้านหน้าครับ แล้วก็ตำแหน่งของเบาะที่วางชุดเบาะที่เลื่อนระยะได้เยอะ กับแนวของชุดหลังคาที่บอกไปแล้ว double bubble หรือว่าเป็นมุมโค้ง 2 ปล่องนั้นเนี่ย วิศวกรบอกว่ารูปทรง body แบบนี้กับการขับขี่ใช้งาน ถ้าเกิดจับคันนี้กลายเป็นรถ track หรือว่าลง track day สามารถที่จะใส่หมวกกันน็อกได้โดยที่มันไม่ติดศีรษะด้วยนะครับ แล้วก็ระยะนี้ก็เหลือแบบเต็มๆจริงๆ อย่างที่เขาว่านะฮะ ส่วนของผิวแล้วก็วัสดุหลายๆจุดเนี่ยส่วนที่เด่นคงจะเป็นชิ้นคอนโซลกลางที่ยกสูงขึ้นมา กับการให้วัสดุที่เป็นผิว Kevlar นะครับ ส่วนของสวิตช์ควบคุมกับชุดหัวเกียร์ก็อย่างที่บอกครับ มันถูกยืมมาใช้ร่วมกัน แต่ว่าปุ่มสวิตช์แล้วก็แถบในการควบคุมฟังก์ชันนั้นเนี่ยมีการออกแบบแยก แต่ว่า trim หรือว่าสีในส่วนอื่นๆเนี่ย แม่น่าจะมาตามกันแล้วก็ได้ผิวที่ดีกว่านี้หน่อยนะครับ พวงมาลัยมาพร้อม paddle shift ครับ แต่ว่ารูปทรงทางด้านล่างนี่ก็เหมือนกับในรุ่นอื่นๆของในเครือ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีทั้งคนชอบและก็ไม่ชอบนะครับ ส่วนที่แตกต่างอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของเครื่องเสียงใน G29 นั้นเนี่ยเป็น Harman Kardon แต่ว่าในฝั่งของคันนี้เป็นเครื่องเสียงของ JBL ซึ่งก็มาเต็มไม่แพ้กันครับ เพราะว่าเป็น JBL 12 ตำแหน่งด้วยกัน แล้วก็ส่วนมุมทางด้านในก็มาพร้อมกับตัว Wireless Charger ด้วยนะครับ เอาละครับพูดกันมาเยอะแล้ว ไปลองกันเลยดีกว่าครับ จะได้ยินเสียงของท่อกับการแตกพร่าของท่อเสียงแบบ สุดจริงๆครับ เอาละครับแล้วสำหรับในช่วงของการทดสอบนะครับด้วยสภาพอากาศอยู่ดีๆก็เกิดฝนตกลงมาซะอย่างนั้นนะครับ ซึ่งก็เราได้วิ่งทั้งสภาพทางแห้งแบบนี้แล้วก็ฝนตกด้วยนะครับช่วงขับขี่ภายในเมืองการซับแรงสั่นสะท้านสะเทือนสำหรับเจ้า GR Supra คันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าช่วงล่างจะเป็นรูปแบบของ Adaptive Damping นะครับแต่ว่ามันถูกปรับเซตไว้ ให้มีความ firm พอสมควรเลยทีเดียวครับ แล้วก็อาการส่งแรงสะท้านแล้วก็ช่วงรอยต่อของพื้นถนนเรียกว่าขึ้นมาถึงผู้ขับแบบครบจริงๆครับซึ่งการทำงานของตัวชุดช่วงล่างใน normal mode นี้มันจะนุ่มต่างกับสปอร์ตชัดไหมต้องบอกว่า ก็ไม่ได้ต่างมากนักเหตุผลเพราะว่าวิศวกรของ Toyota ต้องการเซตช็อคอัพชุดนี้เนี่ยให้มีค่า fix ที่การทำงานใกล้เคียงกับช็อคอัพที่ไม่สามารถปรับค่าได้ นั่นก็คือยังคงความรู้สึก feeling แบบย้อนกลับไปที่ generation ที่ 4 มันจะได้อารมณ์ของรถสปอร์ตที่เป็น GT แบบ Grand Tourer หรือว่ารถที่พร้อมที่จะใช้งานขับขี่วิ่งยาวๆทางไกลได้ แต่คันนี้เนี่ยถ้าขับภายในเมืองอาจจะบอกว่า feeling คันเร่งมันพร้อมครับ แต่ว่าการตอบสนองช่วงการเต้นสะท้านเนี่ยมัน อาจจะเหนื่อยไปนิดหนึ่ง การ set up น้ำหนักของพวงมาลัยที่เรียกว่ามาตึงพอสมควรครับ คุณจะรู้สึกว่ารถคันนี้ขับเดินทางไกลและนิ่งฮะ เรื่องของการใช้งานในชีวิตประจำวันสำหรับรถคันนี้ ถึงแม้ว่าเครื่องยนต์จะมีพื้นฐานขนาด 3,000 ซีซีแบบแถวเรียง พร้อมเทอร์โบแปรผันเนี่ย แต่ว่าอัตราสิ้นเปลือง โอ้ไม่น่าเชื่อครับ ถ้าเกิดเคลื่อนที่ได้เรื่อยๆ รถไม่ได้ติดมากนักเนี่ย คุณจะสามารถขับแล้วเห็นตัวเลขในระดับใกล้ๆ 13 กิโลลิตรเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดเจอสภาพจราจรติดหนักๆ ก็ยังข้ามมาอยู่ที่ 10 นิดๆครับ โดยการขับขี่เดินทางไกล จะได้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่เกินกว่า 13 กิโลลิตร เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยรวมของ Eco Sticker ที่บอกว่ารถคันนี้สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 11.9 เนี่ยก็เรียกว่าสูสีครับ ใกล้เคียงเลยทีเดียว สำหรับการใช้งานภายในเมืองแบบเคลื่อนที่สลับหยุดนิ่ง รถไม่ติดมากนักเนี่ย เกียร์จะเปลี่ยนขึ้นตำแหน่งเกียร์สูงค่อนข้างไวครับ ที่ความเร็วประมาณ 70-80 แบบนี้เนี่ย เกียร์ขยับลงเกียร์ 8 เลยนะครับ แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณมีการเน้นคันเร่งครับ อารมณ์ของตัวรถเนี่ยพร้อมที่จะดึงขึ้นตลอดเวลาถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ใน normal mode การเน้นคันเร่งเนี่ยเกียร์ก็จะไม่ได้ลงแค่ตำแหน่งเดียวนะครับ แต่บางครั้งลงถึง 2 ตำแหน่ง แต่การ kick down ลงไปเนี่ยเกียร์จะลง 3-4 ตำแหน่งด้วยกันโอ้ จากเกียร์ 8 บางครั้งลงไปที่เกียร์ 5 หรือว่าถ้าวิ่งมาที่ความเร็วประมาณไม่เกิน 70 เนี่ยลงมาที่เกียร์ 4 เลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นรอบเครื่องจะตีสวิงขึ้นไป หาช่วงใกล้ๆ 5,000 รอบเพื่อรับกับแรงม้าสูงสุด ที่ 5,000 ถึง 6,500 แต่ว่าแรงบิดนั้นมันมาเต็มตั้งแต่ 1,600 รอบ ยาวๆไปจนถึง 4,500 รอบอยู่แล้วครับ ซึ่งนี่ก็เป็นจุดเด่นสำหรับตัวเครื่องยนต์เบนซินที่มีเทอร์โบแปรผัน ซึ่งเราได้เห็นครั้งแรกในเครื่องยนต์เบนซินที่ใส่เทอร์โบแปรผันอย่างนี้เนี่ยก็เจ้า Carrera Turbo S เลยทีเดียวนะครับ แต่สำหรับรถในตระกูล M Car ที่เป็นเครื่องบล็อก B58 เนี่ยก็เริ่มปรับมาใช้เทอร์โบลูกนี้เหมือนกัน แล้วก็รวมถึงเจ้า GR Sport คันนี้ด้วยครับ และสำหรับการใช้งานเดินทางไกลถามว่าเอ้ยทำไมมันถึงสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ระดับเกินกว่า 13 กิโลลิตร นั่นก็เพราะว่าที่ความเร็ว 100 เนี่ยรอบเครื่องอยู่แค่ 1,600 รอบเท่านั้นเองครับ แต่ขณะเดียวกันถ้ากดสปอร์ตครับ จากตำแหน่งเกียร์ 8 เนี่ยจะลดลงมาอยู่ที่เกียร์ 6 แล้วก็รอบเครื่องดันขึ้นไปเป็น 2,500 รอบครับ การเติมเน้นคันเร่ง เกียร์ลงอีกหนึ่งตำแหน่งหรือที่เกียร์ 5 ครับ แล้วก็ดันขึ้นครับ ขึ้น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  ไปเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ครับ ยังไม่เปลี่ยนเลยครับที่เกียร์ 5 โอ้ ในตำแหน่งเกียร์ 5 นี่ต้องบอกว่าความเร็วเนี่ยทะลุขึ้นไป เฉียด200 แล้วฮะ แล้วก็การตอบสนองของชุดช่วงล่างน้ำหนักพวงมาลัยมีความ firm เพิ่มมากขึ้น ความกระชับของการตอบสนองต่อคันเร่งนี่ก็ปรับขึ้นชัดเจน ส่วนหนึ่งจากการที่เทอร์โบเป็นแบบแปรผันไฟฟ้าที่ปรับคีบสร้างแรง boost สูงสุดได้ทันทีที่คุณใช้โหมดสปอร์ตแล้วก็เน้นคันเร่งลงไปแบบ kick down ซึ่งถ้าบอกว่าใช้ sport mode แล้วรอบมันยังไม่เร้าใจ นี่ครับ Paddle Shift ดึงเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์หนึ่งหรือ 2 เกียร์อาจจะไม่ค่อยรู้สึกนะครับ เบิ้ล3ได้เลยครับ จากนั้นเนี่ยโอ้โห เสียงอัตราเร่งนะครับ แล้วก็ช่วงการตอบสนองต่อการขึ้นเนี่ย จะได้ยินเสียงของท่อกับการแตกพร่าของท่อเสียงแบบ โอ้แล้วตอนนี้ฝนก็ตกหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ ระบบความปลอดภัยในเจ้า GR Supra คันนี้ต้องบอกว่าจัดให้เต็มจริงครับ ที่มีตั้งแต่ระบบเตือนการชนทางด้านหน้า ระบบช่วยรักษาตัวรถให้อยู่ในเลน โดยการสั่นเตือนและก็ดึงประคองกลับมาให้อยู่ในเลนด้วย ซึ่งระบบนี้สามารถที่จะเลือกปรับเซตให้เห็นความละเอียดน้ำหนักการเตือนได้ 3 ระดับด้วยกัน ซึ่ง Head Up Display ก็ทำงานสัมพันธ์กับระบบเตือนความปลอดภัยต่างๆด้วยนะครับ นอกจากนั้นยังมีระบบเตือนมุมอับสายตา กล้องรอบคันนะครับ และพร้อมกับระบบกล้องและเซ็นเซอร์ช่วยเวลาจอดนะครับ ในชุดการเซตระบบช่วยการทรงตัววิศวกรของ Toyota ก็มีการปรับเซตแยกเหมือนกันครับ ซึ่งการทำงานของตัว VSC นั้นสามารถที่จะเลือกปิดได้แบบปกติ ก็จะเป็นการปิดแบบครึ่งระดับ โดยที่ปล่อยให้ตัวรถมีอาการบ้างเล็กน้อย แต่ว่าผมเจอกับพื้นค่อนข้างลื่นแบบนี้ถึงจะไม่ปิดครับ ถ้ามีการกดเน้นคันเร่งแบบแรงๆเนี่ย ตัวรถก็มีอาการดิ้นแล้วก็ออกสะบัดเล็กน้อย เรียกว่าให้ผู้ควบคุมนี่เจอกับอาการและก็พลังความดิบของตัวรถแบบเต็มๆก่อนที่จะออกมาควบคุมครับ แต่ถ้าบอกว่าโอ้โห มันดิบน้อยไป คุณสามารถที่จะกดแช่ไว้สัก 6 วินาที แล้วก็ปิด off 100%ครับ คราวนี้ล่ะครับ ตัวใครตัวมันครับ ได้เจอกับความโหดแบบเต็มๆของมันแน่นอน สุดจริงๆครับ